สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำบ้านน้อยกันนะครับ บ้านหลังน้อยนะครับ นี่ ใช้โครงสร้างเป็นเหล็กกันเลยนะครับ ตั้งใจจะทำไว้ เป็นศาลเจ้าที่นะครับ ศาลเม่ย่านะครับ ก็ที่หลังเก่ามันเป็นไม้ครับ มันผุไปหมดแล้ว ผมก็ทำงานไม้ไม่เป็นด้วยครับ ประกอบกับมีเหล็กแผ่นขนาด หนึ่งจุดสอง มิลเหลืออยู่เยอะเลยนะครับ เหลือแทบจะเต็มแผ่นเลยครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็เอามาทำบ้านน้อยให้เม่ย่าเลยครับ ก็ผมก็จะใช้เหล็กเหล็กนิ้วครึ่ง ไอเหล็กหนึ่งนิ้วนะครับ เหล็กฉาก แล้วก็เหล็กกล่อง เหล็กกล่องอันนี้มันมีอยู่แล้วครับ ก็เลยเอามาใช้ นี่นะครับ แล้วก็ใช้เหล็กฉากทำเป็นโครงสร้างเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีเหล็กกล่องอยู่นิดหน่อย นี่ครับ ทำเป็นโครงสร้างไว้ก่อนเลยครับ นี่ จะทำเป็นแบบข้างหลังจะเป็นบ้านนะครับ ข้างหน้าจะเป็นระเบียงออกมาครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็มาตัดพื้นนี่ครับ ตัดเหล็กแผ่นอันนี้ครับ ทำเป็นพื้นทำเป็นฝาผนังกันนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ บ้านหลังใหญ่นะครับ ศาลเจ้าที่ของผมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเหล็กทั้งหลังเลยนะครับ ผมใช้เหล็ก หลักๆก็มีเหล็กฉากหนึ่งนิ้ว เหล็กกล่องหนึ่งนิ้ว แล้วก็เหล็กแผ่นขนาด หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ นี่นะครับ นี่หน้าต่างสองช่องนะครับ ปึ๊บ หลังคาทรงนี้เขาเรียกทรงอะไรผมก็ไม่รู้หรอกครับ ไม่มีความรู้ด้านนี้สักเท่าไหร่นะครับ นะครับ ความยาวยาวหนึ่งเมตรนะครับ ช่วงช่วงช่วงบ้านนี่ยาว หกสิบเซนนะครับ สูงหกสิบเซน กว้างหกสิบเซนนะครับ แล้วก็มีระเบียงหน้านี้นะครับ นี่เชื่อมแน่นหนาครับ ขั้นตอนนี้เราก็พ่นสีกันสนิมนะครับ เป็นสี สีเทานะครับ สีเทาเป็นสีกันสนิมของ ที โอ เอ นะครับนี่ พ่นหมดเลยนะครับ แจ๋วเลย สวยเลย เดี๋ยวเราก็ตากแดดให้แห้งไว้หลายวันก่อนก็ได้ครับ เราไม่ได้รีบร้อนอะไรแล้ว เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาพ่นสีจริงกันนะครับ นี่ครับ พ่นหมดเลยนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในเลยครับ นี่ ใต้ล่างเราก็พ่นไปแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันหลังเรามาพ่นสีจริงกันต่อครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู บ้านที่ผมตั้งใจจะทำเป็น ศาลแม่ย่านะครับ ไว้เอาไว้ท้ายไร่ของผมนะครับ นี่นะครับทำมาจากเหล็กนะครับ ตอนนี้ก็ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาง่ายๆนี่แหละครับ หลังคาสีเขียว ตัวบ้านสีน้ำตาลนะครับ นี่ มีลายที่ชายคานิดนึง นี่ครับ ข้างในครับ ขนาดนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวไว้หักข้าวโพดเสร็จเมื่อไหร่ครับ เราค่อยยกไป ไปติดตั้งกันนะครับ ส่วนขาข้างล่างนี้ต้องทำใหม่นะครับ ต้องผมตั้งใจว่า จะต่อลงไปอีกนะครับ ให้ยาวเลยแล้วก็ ก่อเป็นอิฐอิฐมอนนะครับทำเป็นเสาขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ เรียบร้อย